นี่ได้ละ นี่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  เห็นไหมครับดึงออกแบบง่ายๆเลย ว้าวออกง่ายครับ สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับพี่น้องสายช่างหลายๆคนนะครับ ต้องเจอปัญหาอย่างผมอย่างแน่นอนเลยปัญหาคืออะไรการลอกสติกเกอร์นะครับที่ติดมากับอะไหล่ใหม่นะครับที่ติดมาจากโรงงานนะครับ มันเป็นปัญหามันเป็นปัญหายังไงคือมันลอกยากมากนะครับมันลอกยังไงก็แบบ มันออกแบบออกขาดขาดติดติดขัดขัดมันไม่ได้ลอกปื๊ดเดียวออกไปแล้วผิวหน้าเกลี้ยงสะอาดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างคันนี้นะครับผมเป็นมินินะครับก็เป็นชิ้นงาน โอ อี เอ็ม นะครับเป็นชิ้นงานใหม่ที่มาจากโรงงานการจะทำสีทับเราก็ต้องลอกสติกเกอร์เอ่ออันนั้นออกใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันลอกออกยากยังไงไปดูกันเลยครับ นี่ครับสติกเกอร์สติกเกอร์ตัวที่ว่านี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะอย่างนี้ คือผมจะลองลองลอกออกให้ดู มันเป็นกระดาษนะครับมันเป็นกระดาษเป็นสติกเกอร์คือ นี่นะครับเราลองแซะมุมแล้วก็ลองดึงดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองดึงให้ดู เนี่ย มันจะขาดออกแล้วมันก็จะทิ้งกาวลายๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็มาขูดขูดก็ลำบากนะครับเนี่ยขูดขาดขาดลำบากมากเลย นะครับวันนี้ผมมีวิธีการนะครับที่จะเอาออกแบบง่ายๆเลยมาแชร์ให้พี่น้อง นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมประสบปัญหาในเรื่องนี้นะครับผมก็เลยหาวิธีการที่จะทำยังไงให้มันลอกออกแบบออกง่ายๆเลยออกแบบเกลี้ยงๆแบบง่ายๆเลยเดี๋ยวมาดูกันครับ วิธีการที่ผมใช้ครับนี่เลย ไดร์เป่าร้อน นะ เดี๋ยวมาลองดูกันมันง่ายแค่ไหนไปครับเราจะลนให้มันเเกิดอุณหภูมินะครับทำให้สติกเกอร์มันอ่อนนุ่มเดี๋ยวเราก็จะมาลอกกันไปครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ อย่าเป่านานนะครับเดี๋ยวสีจะไหม้เอานะครับ ลองแซะดูนี่ เดี๋ยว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 ขาดขาดขาด โอ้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  จะขายหน้าปะเนี่ย โอ้ยเป่าอีกคุณผู้ชมเป่าอีก ตอนตอนที่ทำชิ้นที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ยออกง่ายมาก <laughs> แต่พอมามาเอ่อทำตัวที่จะถ่ายเนี่ยแม่ไม่เป็นอย่างนี้ แต่ได้ผลนะครับคุณผู้ชมอันนี้มันขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะครับขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ อ่าคราวนี้ผม แช่นานหน่อยนะครับแช่นานหน่อย แม่มาขายหน้างานบุญซะงั้น ไม่ได้ไม่ได้ ต้องแซะมุมมันก่อนนะครับแซะมุมมันเปิดออกมานี่ได้ละ นี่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  เห็นไหมครับดึงออกแบบง่ายๆเลย ว้าวออกง่ายครับแต่ตรงเนี้ยผมลนทีแรกอุณหภูมิมันยังไม่เยอะนะครับ เก็บได้นิดหน่อย นี่เป็นไงครับคุณผู้ชม ลอกออกแบบง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับปัญหาเล็กๆน้อยๆพวกนี้จริงๆแล้วเป็นปัญหาใหญ่นะครับสำหรับงานช่างสีนะครับบางทีนะลอกออกไม่ได้เนี่ยทำไงรู้ไหมครับพ่นสีทับเลย <laughs> พ่นสีทับเลยมันก็ทำให้งานไม่เรียบเนียนนะครับคุณผู้ชมอันนี้มีกาวเล็กน้อยพวกนี้เดี๋ยวเราหาน้ำยาเช็ดคราบกาวออกเพียงเล็กน้อยแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับดีกว่าที่มันทิ้งกระดาษแบบขาวๆที่ติดไว้งั้นออกลำบากนะครับคุณผู้ชมโอเค คลิปนี้นะครับคุณผู้ชมถ้ามีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกด subscribe กดถูกใจกดไลค์ให้รัวๆกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ลงในช่องต่อไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ประธานสุธรรมานะครับช่างหนุ่มขอลาไปก่อนครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ